สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวกันอีกแล้วนะครับ กับเจ้าตัวแว่นตานะครับของทาง xiaomi นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเจ้าตัวแว่นตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาเนี่ยอันนี้เนี่ยมันเป็นอันที่สามแล้วต้องบอกผมซื้อรุ่นเดิมมานะมาสามอัน ทีนี้ถามว่ามันเจ๊งง่ายหรือเปล่านะครับทำไมถึงต้องซื้อสามอันนะฮะก็เดี๋ยวเราไปรีวิวพร้อมกัน ก็สำหรับเจ้าตัวแว่นตาตรงนี้นะครับที่ผมซื้อมาถึงสามอันอันนี้เนี่ยเป็นอันที่สามก็เพราะว่าอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยมันหายนะครับหายระหว่างท่องเที่ยวนะครับก็เลยทำให้แบบว่าเฮ้ยผมเนี่ยติดใจเจ้าตัวนี้มากและด้วยเรื่องของราคาเนี่ยล็อตหลังๆเนี่ยมันยิ่งถูกลงถูกลงนะครับก็เลยทำให้แบบทำให้ซื้อมันต่อครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับสำหรับเจ้าตัวแว่น xiaomi ตรงนี้แล้วผมจะบอกว่าเอ้ยมันดียังไงนะฮะ หน้าตานะครับลักษณะเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นี่นะครับตัวแว่นปุ๊บนี่เป็นแว่นคล้ายๆทรงยอดฮิตของ Ray-Ban นั่นแหละนะครับผมไม่เรียกว่าทรงนี้เขาเรียกว่าอะไรหน้าหน้าก็เขียนว่าเป็น ts นะครับผมไม่แน่ใจว่าย่อมาจากอะไรส่วนสเปคด้านหลังไม่ได้เขียนอะไรมากนะครับเป็นภาษาจีนซะส่วนใหญ่นะครับออกเหมือนกับบอกว่ามีทั้งหมดเจ็ด layer ด้านหลังนะครับที่เขาเขียนไว้มีเจ็ด layer ป้องกันรังสี ยู วี นะครับแล้วก็ป้องกันการแตกหักนะครับแล้วก็ช่วยถนอมสายตานะครับสำหรับเจ้าตัวนี้หนึ่งในเหตุผลที่ผมชอบก็คือเจ้าเลนส์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นเลนส์โพลาไรซ์นะครับเลนส์โพลาไรซ์เนี่ยมันทำให้เวลาที่คุณใส่แว่นเนี่ยแล้วมองไปที่ตัวอักษรหรือว่ามองไปที่ถนนเนี่ยมันจะค่อนข้างชัดเจนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูสิ่งที่แตกต่าง เอ้ย <laughs> เดี๋ยวมาดูในกล่องว่ามีอะไรกันบ้างนะครับแกะมานะครับในกล่องสิ่งที่ได้มานะครับก็คือซองหนังนะครับผมก็มีซองหนังเนี่ยอยู่ที่บ้านอันนี้เป็นอันที่สามแล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ใช้มันนะครับเอาไปใส่อะไรก็ได้ครับแล้วก็มีแว่นเช็ดเอ้ยมีผ้าเช็ดเลนส์ให้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็มีเป็นเหมือนโฆษณานะครับว่าเขามีรุ่นไหนอยู่บ้างนะครับซึ่งเข้าใจว่าผมเนี่ยน่าจะเป็นรุ่นนี้นะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยที่เขาเอาเข้ามาเนี่ยที่ที่เขาขายเนี่ยมันจะมีสามสีนะครับมีเทาฟ้าแล้วก็ออกเป็นสีทองนะครับ สีเหลืองนะครับสีเหลืองตรงนี้แต่ว่าที่ผมใช้ก็คือใช้สีดำมาตลอดแล้วก็น่าจะมีใบรับประกันอะไรสักอย่างอ่ะมาถึงเจ้าตัวแว่นของเรานะครับอ่า ts เนี่ยก็คือเป็นชื่อของมันนะครับนี่นี่ตรงนี้นี่น่าจะเป็นอักษรย่อของเขาเนี่ย ts นะครับชื่อย่อตามนี้อ่ะก็มีแว่นมาให้หนึ่งอันนะครับลักษณะโครงก็เป็นอย่างนี้ต้องบอกว่าน้ำหนักของเขาเนี่ย มันค่อนข้าง เบา มากๆนะครับ นี่นะครับก็ใส่มาก็จะเป็นประมาณนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยทรงแว่นเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับเจ้าตัวขาแว่นนะครับขาของเขาเนี่ยเล็กมากครับแล้วตัวผิวสัมผัสของเขาเนี่ยจะเป็น ด้านๆหนืดๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวยางที่อยู่ตรงหูเนี่ยค่อนข้างนิ่ม ที่ผมใช้มา สองสาม อันเนี่ยมันไม่มีปัญหารัดที่ศีรษะของผมนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าขนาดศีรษะของแต่ละคนเนี่ยมันมีผลไหม แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันขา มันก็เป็นสปริงนะครับ ไม่เชิงสปริงนะครับ คือขาเนี่ยถ้ามันห่างออกมา มันก็สามารถที่จะงอออกมาได้นิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ ส่วนเจ้าตัวตรงที่รองจมูกนะครับ ตรงที่รองจมูกตรงนี้เนี่ยวัสดุเนี่ยจะเป็นตัวเดียวกับวัสดุตรงส่วนนี้นะครับ คือบางทีเนี่ยวัสดุแว่นบางยี่ห้อนะครับ บางรุ่นเนี่ยเขาชอบให้เป็นแบบใสๆเป็นยางใสๆมาใช้ไปสักพักเนี่ยมันจะมีอาการเหลืองนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะยางนิ่มๆแบบนี้เนี่ยใช้ไปยังไงมันก็ไม่เหลืองนะครับ ยกเว้นว่าคุณเนี่ยทำมันหายก่อนนะครับนี่ก็อารมณ์ประมาณนี้นะฮะโอเคนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเจ้าตัวเลนส์ตัวนี้เนี่ยเป็นเลนส์โพลาไรซ์นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกันว่าเลนส์ธรรมดากับเลนส์โพลาไรซ์เนี่ยต่างกันยังไงนะครับ ก็โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ